สวัสดีครับ High-Dynamic Thailand นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัวจอ Android ตรงรุ่นนะฮะสำหรับตัว Isuzu Dmax นะฮะ Mu X นะฮะตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2012 นะครับจะเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ของ High Dynamic ซึ่งสเปคเทพมากครับ เป็น CPU PX6 นะฮะ RK3399 แล้วก็ RAM 4 นะฮะ ROM 64 กิกนะฮะ ซึ่งมีความแรงสูงสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะสำหรับของ High Dynamic เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันฮะว่ามันจะเทพขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ มาดูที่ตัวกรอบก่อนนะฮะ ก็จะมีส่วนของช่องแอร์นะครับ แล้วก็อันนี้พวกจุดบุหรี่ด้านล่างสามารถใส่กรอบเดิมได้ทันทีเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบของตัว จอจะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งจะเป็นเหมือนตูดหนานะฮะ จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ แบบรุ่นของตัวถูกทั่วไปนะฮะ แล้วก็จะมีช่องใส่ ส่วนของตัวปลั๊กต่างๆนะครับ เดี๋ยวมา ดูนะฮะว่าเขามีอุปกรณ์อะไรกันให้บ้างครับ เรามาดูสายที่เขาให้มานะฮะ ก็จะมีส่วนของหัว USB นะฮะ2หัวนะครับ เราสามารถต่อ hard drive หรือต่ออุปกรณ์เสริมพวกจอยเมาส์อะไรได้จากตรงนี้นะฮะ มีให้มา2หัวนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ อันนี้เป็นหัวกล้องถอยหลังนะครับ ต่อกล้องถอยหลังได้ แล้วก็นี้เป็นตัวรับ Wi-Fi นะฮะ มีมาให้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นตัวต่อพวก Ampli AUX out นะฮะ ตรงนี้จะมาตรงนี้เลย หรือ Audio out นะฮะ ต่อเข้าไปที่ส่วนของ Pre หรือ Power ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวรับสัญญาณ GPS นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้กับส่วนของ Google Map นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของปลั๊กไฟนะฮะ ต่อเข้ากับลำโพงแล้วก็ไฟรถนะฮะ หรือต่อเข้ากับส่วนของถ้าใครมีไอตัวคีย์หนึ่งก็คือต่อเข้ากับสาย ไอรีโมทพวงมาลัยครับ สามารถใช้ได้ด้วย อันนี้เป็นส่วนของการ ต่อสายครับ มาดูส่วนของการใช้งานนะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆตามนี้นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นเปิดปิดหน้าจอนะฮะ กดค้างเปิดปิดหน้าจอ นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะฮะ ถ้ากดทีเดียวจะเป็นการปิดเสียงนะครับ แล้วก็นี่กลับหน้า home นะฮะ เช่นนี้กลับหน้า home อันนี้เป็นส่วนของถอยหลังนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่มลดเสียงนะฮะ ซึ่งตัวหน้าจอนี้จะมีความ เร็วมากนะครับ สังเกตนะฮะ เป็นจอ IPS นะฮะ กระจก กันรอย2ดินนะฮะ 2.5D นะฮะ แล้วก็ สามารถเปิดเพิ่มลดเสียงได้ตรงนี้นะฮะ สามารถปรับเพิ่มแสงตรงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็คีนแอปตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของการทดสอบส่วนปุ่มต่างๆครับ ต่อมามาดูส่วนของตัวสเปคนะฮะ เราสามารถเข้าไปที่ตัว หน้า setting ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปดูส่วนของเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มันจะบอกเป็น CPU ตัวท็อปนะครับ RK3399 นะครับ ROM 64 GB นะฮะ RAM 4 GB นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่แรงสุดนะครับ ตอนนี้นะครับ เป็น Android 9 นะฮะ CPU เป็นตัวท็อปเลยนะครับ หรือเราสามารถมาเช็คกับส่วนของเขาเรียกว่า CPU Z นะครับ นี่เป็น CPU Z นะฮะ ผมจะลดความสว่างเพื่อให้เห็นหน้าจอได้ชัดขึ้นนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นส่วนของ CPU เป็น มี 6 แกนนะครับเนี่ยมี CPU เยอะนะฮะ แล้วก็จะเป็น RK3399 เป็นตัว PX6 ของ Rockchip นะฮะ แรงมากนะฮะตัวนี้ มากับ RAM 4 GB นะครับ แล้วก็ ROM 64 GB นะครับ System เป็น Android 9 นะครับผม ตัวนี้เลย เราสามารถดูสเปคจากตรงนี้ได้นะครับ เป็นตัวท็อปแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นส่วนของการดูสเปคตัวอุปกรณ์ครับ ต่อมามาดูส่วนของ Steering Wheel Control นะฮะ ถ้าเกิดส่วนของตัว พวงมาลัยเรามีที่ตั้งปุ่มนะฮะ เราสามารถตั้งปุ่มตรงนี้ได้ เพิ่มลดเสียงตรงนี้ได้นะครับ แต่ต้องเป็นรุ่นที่รองรับส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ด้วยนะฮะ เราสามารถตั้งเพิ่มลดเสียงที่ตัวปุ่มกดของเราได้เลยครับ รีเซ็ตค่าก็ได้นะฮะ เราก็สามารถกดตรงนี้แล้วก็เลือกปุ่มต่างๆ ที่ตัวรถได้เลยครับ ต่อมาดูส่วนวิทยุนะฮะ เราสามารถฟังเพลงเลือกคลื่นวิทยุที่เราตั้งค่าได้นะฮะ ที่เราต้องการเลือกคลื่นตรงนี้เรากดตรงนี้ค้างนะฮะ มันก็จะเซฟเป็นคลื่นณปัจจุบันนะฮะ เราก็เปลี่ยนคลื่นไปเรื่อยได้ซึ่งสะดวกมากนะฮะ เป็นระบบทัชสกรีนเลยนะครับ นี่เป็นส่วนของการ test ส่วนของวิทยุครับ เราสามารถเสียบ USB หรือ Hard Drive ที่มีไฟล์เพลงไฟล์หนังเราสามารถเปิดดูหนังได้เลยนะฮะ เช่นเราจะดูหนังในเมมก็สามารถเปิดดูได้นะครับ นี่นะฮะ สามารถเลือกได้ลื่นไหลนะฮะ เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นนี้ได้นะฮะ ซึ่งลื่นมากนะครับไฟเพลงไฟหนัง ความชัดสูงนะจอเป็น IPS ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามีหนังเราสามารถเปิดผ่านโปรแกรมตัวนี้ได้เลย และเสียงก็ออกลำโพงด้วยนะฮะ นี่เป็นการทดสอบส่วนของตัวไฟเพลงไฟหนังครับ ต่อมามาดูส่วนของ Google Map นะฮะ เราสามารถเข้ามาใน Google Map นะครับ แล้วก็ สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ เราสามารถสั่งงานผ่าน ตัว ไมโครโฟนที่ตัวกล้องตัวอุปกรณ์จะมีไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะ เราสามารถพูดผ่านสั่งงานผ่านเสียงได้เลยนะฮะ เช่น สยามพารากอน เนี่ยมันก็จะประมวลผลไปสยามพารากอนเลยนะครับ จะบอกเส้นทางเรานะ ซึ่งรวดเร็วมาก นะครับ เรากดเริ่มต้นมันก็จะ นำทางเราไปเลย นี่นะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยชัยเกียรติ 1 เข้าสู่ถนนงามวงศ์วาน
เราสามารถใช้แอป2หน้าจอได้ด้วยนะครับ เช่นเรากดตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกส่วนของ หนังที่เราจะดูก็ได้นะฮะ เช่นอันนี้ นะฮะ มันก็จะ เล่น2หน้าจอได้เลย ซึ่งฝั่งหนึ่งเราก็ดูเป็น Google Map ไป ฝั่งหนึ่งเราก็ดูหนัง หรือจะเล่น YouTube หรือจะเล่นแอปอื่นก็ได้นะฮะ เขาเรียกว่า ระบบ2หน้าจอนะฮะ ซึ่งตัวนี้รองรับด้วยนะฮะ เราจะเข้าแอปอื่นก็ได้ นะฮะ เราสามารถเลือกได้ นะครับ เช่นเราอยากไป YouTube จะเข้าไป YouTube ก็ได้นะฮะ หรือจะเข้า Play Store อะไรต่างๆก็ได้นะฮะ นี่ฮะ สามารถอัปเดตแอปได้ นะครับ นี่เป็นส่วนของการเล่น2หน้าจอนะครับผม ต่อมามาดูทดสอบส่วนของแอป Netflix นะฮะ ตอนนี้ผมได้ install ส่วนของ Netflix ซึ่งตัวจอนี้รองรับด้วยนะฮะ เราสามารถเข้าไปได้นะครับ นี่นะฮะ ซึ่งลูกค้าต้องสมัครแอป Netflix นะฮะ แล้วก็ต้องเสียเงินประมาณเดือนละ 99 บาท เราสามารถดูหนังได้เลยนะฮะ ซึ่งหนังเยอะมากนะ สังเกตดู หนังเก่าๆนะฮะ นี่นะฮะ ดูกันมันไปต่างจังหวัดแล้วก็ ชิวๆฟินๆเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันมี HDMI out ถ้าเกิดเรามีจอ เพดานเราสามารถต่อ HDMI out ไปออกจอเพดานได้เลยนะครับ
เอาไงต่อเนี่ย
เพิ่มเสียงได้นะ
ไม่รู้อะ
ทำไมต้องมาหาพี่เขาด้วยอ่ะ
เขียนเรื่องผีก็ต้องมาหาคนเห็นผีดิ
เนี่ยทีวีโชว์แอคชั่นอนิเมะ สำหรับน้องๆหนูๆก็สามารถดูการ์ตูนได้นะครับ เพียบ ทดสอบให้ดูเห็นนะว่ามันลื่นไหล เพียงแค่เราแชร์อินเทอร์เน็ตไว้ในรถนะฮะเราจะมีตัวไอ้ Pocket Wi-Fi จำหน่ายด้วยนะครับ เป็นของหัวเว่ยนะ ซึ่งมันจะแชร์ได้เร็วมากนะฮะ เน็ตจะเสถียรสุดแล้วนะที่เรา test มา นี่นะฮะ
โดดตามมาเลยตาย ตอนนี้ข้านำอยู่5 ซี่นะ อ๋อเหรอนี่บอกแล้วว่าอย่ามาเกะกะซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องบอกเพราะเจ้าตามข้าไม่ทันอยู่แล้ว ที่ท้าใช่ไหมเนี่ยจะตายไหมแชมป์ จะแข่งกับกระต่ายที่ผิดอะไรเกม
โอเคครับขอจบส่วนของการรีวิวส่วนของ Netflix ครับ ต่อมามาดูส่วนของ test ส่วนของแอป YouTube นะฮะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เพลงเพราะๆว่าหาเพลงเพราะๆให้เราได้เลยนะฮะ
ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ ก็ไปเลยถ้าคิดว่ามี ไปเธอจะ คืนไม่ไหวหัวใจ มันแกลง
ซึ่งความละเอียดมันเป็นสูงสุดที่ HD 720p เลยนะครับตัวนี้
แค่เพียงได้ยินหน้าแก้มแดง เหมือนจะลงแดงอยู่ตรงนี้
นี่นะฮะ ก็ลื่นไหลนะครับ คอนเทนต์เจ๋งๆนะฮะ Blackpink นี่นะครับ เราสามารถดู Blackpink ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะ How You Like That นะครับ เป็นเพลงใหม่สุดของทาง Blackpink นะฮะ เราอยากฟังเราก็สามารถดูได้เลย เห็นไหมฮะ ความชัดสูงสุดนะฮะ
Blackpink in your area.
안녕하세요, 블링크. 네, 여기는 지금 하이라이트의 뮤직비디오 촬영 현장인데요. 저희 되게 오랜만에 컴백 하니까 많이 많이 기대해주세요.
นี่ครับ ซึ่ง เจนนี่ทำผมสีใหม่สวยมากครับผม เป็นส่วนของการรีวิวส่วนของ YouTube ครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาตู้อุปกรณ์นะฮะ จะรองรับส่วนของบลูทูธด้วยนะฮะ เราสามารถซิงค์ตัวมือถือนะฮะ ผ่านบลูทูธเข้ากับตัวหน้าจอนะฮะ เราสามารถโทรออก ผมจะลอง test ให้โทรออกให้ดูฮะ นะฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เสียงออกลำโพงรถนะครับ ซึ่งสะดวกมากนะฮะ
สวัสดีค่ะ PNP Call Center 1721 ยินดีให้
นี่ฮะ เพิ่มเสียงได้นะฮะ
Thank you for calling PNP. For English, please press 1.
ซึ่งเวลาขับรถก็สะดวกมากเลยครับผม
สำหรับภาษาไทย กด 2
นี่ครับ กดวางก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเทสให้ดูนะครับ มันใช้งานได้จริงครับผม ต่อมามาดูในส่วนของ Play Store นะครับ เราสามารถโหลดแอปได้นะฮะ เพราะเป็น Android ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะ Android 9 นะฮะ เราสามารถโหลดแอปต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลย เช่นพวกเกม พวก ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สามารถโหลดได้ นะฮะ เบื่อๆเราก็มานั่งโหลดเกมเล่นได้ นะครับ แบบสูงสุด นี่นะฮะ พรีเมียม แต่ทุกอย่างโหลดได้ไหลลื่นนะครับ โอเคครับนี่เป็นส่วนของทดสอบส่วนของ Play Store ครับ ต่อมามาดูส่วนของแอปทีวีออนไลน์นะครับทำให้เราสามารถดูทีวีออนไลน์ผ่าน อินเทอร์เน็ตได้นะครับเช่นเราเข้าไปดูช่อง 3 HD นะฮะ นี่ฮะดูได้เลย
ฉันเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัว
เราสามารถปรับความคมชัดได้นะฮะที่มุมตรงนี้นะครับ
เป็นได้ก็แค่ตัวประกอบ
ตั้งเป็นสูงสุดนะครับ
ไม่หรอกนะคะ ถ้าไม่มีนางฟ้าแม่ทูนหัว
นี่นะฮะ
เรื่องบางเรื่องก็คงไม่เกิด
ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อตัวพวกทีวี tuner มาติดนะเสียดายตังค์
ฉันก็อยากจะใช้คาถาเนี่ยนะ
งานนี้เราใช้ได้
โบกให้เรื่องทุกเรื่องมันจบลงอย่างมีความสุข
แค่มีเน็ตเราใช้ได้หมดอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งดูช่องได้เยอะกว่าด้วยนะฮะสังเกต
แล้วนี่เจ้าเล็กอยู่ไหนเนี่ย
เยอะมาก
เกล้ายังเห็นวนๆอยู่แถวนี้เลยพะยะค่ะ
นี่นะฮะ เยอะมาก
เชิญครับ
ช่อง 7นะฮะ
ค่ะ ไม่อยากให้เจ็บเหมือนงู
ไม่ต้อง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่าน้องมินรักใคร แอบรักใครอ่ะ ฮะ อุ๊ย เดี๋ยว ไว้ที่หลัง แอบรักใครอ่ะ ฮะ อุ๊ย เดี๋ยว ไว้ที่หลัง น้องฟ้า มาเยี่ยมพี่แบบนี้ นี่ถ้าหากว่าไม่เป็นห่วงเป็นใยพี่ก็คงจะไม่มาเยี่ยมพี่ใช่ไหม
ตาจากคณะกรรมการครับ แต่ว่าผมก็ยังมั่นใจ
ถือว่าไหลลื่นนะฮะสังเกต
ในเมนูอาหารที่ผมนำเสนอคณะกรรมการไปครับ
ทำไมเอานาฬิกามาแช่น้ำล่ะครับเนี่ย
นาฬิกากันน้ำได้ยังไงล่ะครับ เนี่ยครับ แช่น้ำแบบนี้แล้วขลังดีเหรอครับ
ขับรถไปไม่เบื่อแน่นอนครับสำหรับตัวแอป DVTV ออนไลน์ครับ
ฮะ ต้องแช่
ต่อมามาดูส่วนของการทดสอบเล่นเกมนะฮะเราสามารถติดตั้ง แอปเล่นเกมตัวนี้ได้นะฮะซึ่งตัวนี้ CPU ตัวนี้รองรับนะฮะทำให้เล่นเกมได้ไหลลื่นนะฮะ เราสามารถโหลดเกมของ PS1 เก่าๆมาเล่นได้นะฮะ ซึ่งนี่เป็นเกมที่ผมโหลดไว้นะฮะสามารถโหลดได้เป็นพันๆเกมเลยนะครับ มาดูส่วนของ ตัว นี่นะฮะเป็น Final 7 นะฮะ ซึ่งเราสามารถโหลดไว้ได้เลยนะฮะผมได้โหลดไว้ ในส่วนของ Save State นะฮะผมเล่นค้างไว้นะฮะ นี่นะฮะ แล้วเราใช้จอยนี้ record บังคับได้เลยนะฮะ ซึ่งเบื่อเรานั่งเล่นเกมในรถได้สบายมากนะฮะ คลาวนะฮะใครรู้จักนะฮะ ซึ่งเราสามารถเล่นเกมเก่าๆดังๆได้ทั้งหมดนะฮะ ไปดูเกมอื่นนะฮะ สามารถเสียบตรงไหนก็ได้นะฮะ ต่อมานะฮะมาดูเกมอื่นกันนะฮะ เกม ไปส่วนของ Marvel นะฮะ ใช้จอยนี้บังคับจอยเพลย์นะฮะ สามารถซื้อแยกได้ครับ นะครับระดับขั้นเทพครับผม โอเคครับก็อันนี้เป็นส่วนของทดสอบส่วนของ Emulator นะสำหรับเพลย์ 1สามารถใช้ได้แน่นอนครับ ตัวจอของ High-Dynamic นะฮะ รองรับส่วนของกล้องถอยหลังด้วยนะฮะถ้าเกิดเราใส่เกียร์ถอยหลังเมื่อไหร่นี้ผมเราลองกล้องถอยหลังมาต่อนะฮะมันจะเปลี่ยนเป็นภาพกล้องถอยหลังให้เลยนะฮะซึ่งครบครันมากนะฮะเราสามารถใช้เป็นกล้องถอยหลังได้ด้วยครับเดี๋ยวมาดูส่วนของการใช้งานครับ ต่อมาผมได้ทำการต่อกล้องถอยเรียบร้อยนะฮะหลังจากเราเปลี่ยนเกียร์ถอยนะสมมตินะฮะ ปึ๊บนะฮะ ตัวกล้องก็เป็นกล้องถอยหลังทันทีนะฮะซึ่งมีเส้นบอกระยะด้วยนะฮะกับเกียร์ P นะฮะ ปึ๊บมันก็กลับมาหน้าจอ Android แล้วก็ดูหนังต่อได้นะฮะ ก็ต่อกล้องถอยที่นะฮะใส่เกียร์ R ภาพมาเลยครับเราสามารถถอยหลังได้ทันทีนะฮะนี่นะฮะเราแค่ มันเป็นการจ่ายไฟไปนะฮะมันก็ทำให้รู้ว่ากล้องถอยทำงานความคมชัดใช้ได้เลยนะฮะนี่นะฮะ ซึ่งถือว่าลื่นไหลเร็วมากนะครับ เป็นการทดสอบส่วนของกล้องถอยหลังครับ โอเคจบไปนะสำหรับการรีวิวนะครับสำหรับใครมี Dmax เก่าแอร์กลมนะฮะสามารถใช้กับจอรุ่นนี้ได้เลยนะครับซึ่งเป็นของ High-Dynamic ฮะสเปครับรองเทพสุดในท้องตลาดนะครับ RAM 4 ROM 64 CPU แรงสุด PX6 RK3399 นะฮะราคารับรองว่าถูกกว่าเจ้าอื่นแน่นอนนะฮะก็ผม test การทำงานทั้งหมดให้ดูนะฮะว่ามันไหลลื่นแล้วก็เร็วมากนะฮะสำหรับตัวนี้ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อที่ High Dynamic Thailand ได้เลยครับผมวันนี้ขอจบการรีวิวก่อนเจอกันรีวิวหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ